สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใหม่เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการอ่านหนังสือภาพ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันคุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ชื่อนิทานเรื่องครอบครัวหึงหาง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ครอบครัวหึงหั่ง ครั้งหนึ่งครอบครัวผึ้งน้อย บินลิ้วตัวลอยหึงหั่งหึงหั่ง ดีใจบินโฉบบินเฉี่ยวพ่อจะพาไปเที่ยวหึงหั่งหึงหั่ง เจ็ดตัวไปเที่ยว7 วัน พี่น้องกอดกันหึงหั่งหึงหั่ง ดีใจไม่รีไม่รอ กอดแม่หอมพ่อหึงหั่งหึงหั่ง วันอาทิตย์เที่ยวดอกชบา เล่นมอนซ่อนผ้าหึงหั่งหึงหั่ง พ่อแม่ยืนดูบนกลีบแดง นุ้งนิ้งน้องแน้งหึงหั่งหึงหั่ง วันจันทร์เที่ยวดอกบานบุรีเล่นเก้าอี้ดนตรีหึงหั่งหึงหั่ง ตกค่ำพ่อเล่านิทานแม่ชวนมาอ่านหึงหั่งหึงหั่ง วันอังคารเที่ยวดอกพวงชมพูกระโดดเชือกคู่หึงหั่งหึงหั่ง พ่อแม่บินเก็บน้ำหวานมาทำอาหารหึงหั่งหึงหั่ง วันพุธเที่ยวดอกบัวเขียววิ่งปลอวิ่งเปี้ยวหึงหั่งหึงหั่ง ก่อนนอนพาลูกไหว้พระนะโมตัสสะหึงหั่งหึงหั่ง วันพฤหัสเที่ยวดอกพวงแสดพากันตีแบดหึงหั่งหึงหั่ง ตีข้ามเกสรไปมาหน้าหลังซ้ายขวาหึงหั่งหึงหั่ง วันศุกร์เที่ยวดอกพยับหมอกเล่นโออาน้อยออกหึงหั่งหึงหั่ง พ่อแม่นั่งใบไขว่ห้างมองลูกข้างล่างหึงหั่งหึงหั่ง วันเสาร์เที่ยวดอกอัญชันเล่นรีรีข้าวสารหึงหั่งหึงหั่ง พ่อแม่ร้องรีรีข้าวสารสดใสเบิกบานหึงหั่งหึงหั่ง เจ็ดตัวเที่ยวทั้งสัปดาห์กลับรังเริงร่าหึงหั่งหึงหั่ง พ่อแม่พาลูกผึ้งน้อยบินลิ้วตัวลอยหึงหั่งหึงหั่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานครอบครัวหึงห่างของคุณครูสนุกกันไหมเอ่ย และเด็กๆล่ะคะชอบอ่านหนังสือหรือชอบฟังนิทานกันบ้างไหมเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณครูเล่าให้เด็กๆฟังไปสนุกไหมเอ่ย สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ มีใครอยากออกมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังบ้างคะ
หนูค่ะ
ค่ะงั้นน้องเอิญออกมาเล่านิทานเรื่องครอบครัวหึงห่างที่เราได้อ่านกันไปให้เพื่อนๆฟังนะคะ
ค่ะ มีผึ้งหลายตัวเลยค่ะ บินไปแล้วก็บินมา แล้วก็นี่ก็อยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะ มีหนึ่ง สอง สามครอบครัว แล้วก็ผึ้งอยู่บนต้นไม้ด้วยค่ะ
นี่มีเต็มเลย แล้วก็มีผึ้งอยู่หลายตัวเลยค่ะ อยู่บนดอกไม้สีเหลือง แล้วก็มีบนใบไม้ด้วย
ค่ะ แล้วหน้าต่อไปล่ะคะ อันนี้มีผึ้งเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ ดอกไม้สีชมพูเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ผึ้งโอ้โห มีหลายตัวเลย แล้วก็กำลังไหว้พระกันค่ะ
แล้วหน้านี้ล่ะคะน้องเอิญ
โอ้โห ผึ้งเต็มไปหมดเลยค่ะ หน้านี้นะคะ ดอกไม้ก็จะเป็นสีส้ม ดอกไม้สีฟ้าผึ้งก็ยังเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห ดอกไม้สีม่วง ดอกอัญชัน หนูรู้จักด้วยดอกนี้
ค่ะ ดอกอัญชันเป็นสีอะไรนะคะน้องเอิญ
สีม่วงค่ะ
แล้วโหหน้านี้มีดอกไม้หลายชนิดเลย
ใช่
มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วค่ะน้องเอิญ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับสิคะว่ามีผึ้งกี่ตัวน้องเอิญนับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี
2 3 4 9
9 ตัวค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะน้องเอิญ เพื่อนๆตบมือให้น้องเอิญหน่อยค่ะ น้องเอิญเก่งมากเลย
ค่ะเด็กๆ การอ่านหนังสือนิทานหรือหนังสือภาพ นอกจากที่เด็กๆ จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้ว ยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษา และช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ผ่านการฟังหรือการดูหนังสือนิทานด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆ อยู่บ้านเด็กๆ อย่าลืมให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ ช่วยอ่านหนังสือนิทานให้เด็กๆ ฟัง และเด็กๆ อย่าลืมผลัดกันเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย